วันนี้นะครับพบรายการ Rinkung Channel นะครับ อยู่เกม Minecraft นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น รีวิวนะครับ Minecraft 1.0.0 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบมี mod นะครับ ผมจะไม่เอาชีวิตรอดนะครับ คลิปผมก็จะไม่ยาวด้วยนะฮะ ก็ความเร็วในการตัดต่อ ไม่ใช่แล้วผมไม่ตัดต่อ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะทำก็คือ สร้างบ้านนะฮะ อันไหนวะอ๋ออันนี้ หัวเอาง่ายๆนะ ไอสัตว์กูเกมโหมด เดี๋ยวจะนะฮะ นะครับ เซต57นะครับ นะครับ นะ ทุกคนอาจจะเบื่อก็ได้ครับ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้า ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ นะแล้วผมจะทำให้สุดแรงสุดใจแล้วเนี่ย นะฮะ พูดจริงๆนะ นะครับ ก็ โอเค ถ้าคุณเบื่อ ก็ช่วยไลค์ให้หน่อยก็ได้นะครับ เพราะผมปกติผมก็ไม่ได้เป็นคน เนี่ยผมเป็นนักแคสเกมมือใหม่นะฮะ เป็นนักแคสเกมมือใหม่มันก็ยากเหมือนกันเนี่ย คิดว่ามันง่ายเหมือนกิน กากหมู นะครับ กินกล้วยอะไรทีเดียว อ้อเขามีอะไรเล่นแหละ เสียงหลอนอีกแล้ว มันดีแล็ก87นะครับ ไอเชี่ยอย่าเพิ่งดับดิ ไฟเริ่มดับแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้เล่นกันนะครับ เอ้ย เปิดเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟของ Minecraft 1.0.0 นะครับ แบบมี mod นะครับ ช่วยโหลดโคโลกันก็ดีหน่อย ช่วยโหลดโคโลกันก็ดีนะครับ ผมเป็นคนที่ อ้าว เราซื้อล่ะ ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ